สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเขียนเข็มนาฬิกาแสดงเวลาที่กำหนดนะคะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า เก้าสิบเจ็ด ข้อ สาม เขียนเข็มนาฬิกาแสดงเวลาที่กำหนด ข้อ หนึ่ง หกจุดสามห้า นจุด เราจะเขียนเข็มสั้นก่อนนะคะก็จะดูที่ หกนาฬิกา ถ้า หกนาฬิกาเข็มสั้นจะชี้ตรงเลขหกแต่เรามาดู มี สามสิบห้า นาทีเลย หกนาฬิกามา สามสิบห้า นาทีแล้วดังนั้นเข็มสั้นก็จะชี้ระหว่างเลขหกกับเลขเจ็ดค่ะ เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขหกกับเลขเจ็ด ต่อไป สามสิบห้า นาทีนะคะนิ้วชี้ที่เลขสิบสองค่ะนับเพิ่มทีละห้านะคะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สามสิบห้า นาทีเข็มยาวต้องชี้เลขอะไรคะ ชี้เลขเจ็ด หกจุดสามห้า นจุดเข็มสั้นชี้ระหว่างเลขหกกับเลขเจ็ด สามสิบห้า นาทีเข็มยาวชี้เลขเจ็ด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ